เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน เมื่อมอเตอร์หมุนช้ากว่าปกติ ถ้าปล่อยให้มอเตอร์ทำงานต่อไป มอเตอร์จะเสียหายหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ เออ ก็คือนึกภาพของเล่นก็ได้นะ เราเอามอเตอร์เนี่ย เอามอเตอร์เด็กเล่นนั่นแหละนะ มาต่อเข้ากับถ่าน แล้วให้มันหมุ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 น แล้วเราซนนิดหน่อย ไปจับปลายด้านที่มันหมุนอ่ะ จับให้มันหมุนช้าลง มันก็จะฝืดลงนะ มันก็จะหมุนช้าลง ถามว่ากรณีนี้มอเตอร์มันจะพังได้ไหมคำตอบก็คือมันอาจจะพังได้ นะครับ คำอธิบายว่ามันจะพังได้เพราะอะไรนะครับ เออ ตอบอย่างนี้ครับ เออ ตอบ เสียหายได้ เพราะอะไรครับ ก็คือว่านะเออหลักที่จะใช้อธิบายตรงนี้ก็คือ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ ย้อนกลับอะนะครับเออหนังสือก็ใช้ได้แล้วนะ เอ่อ อี เอ็ม เอฟ กลับป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ในหนังสือ เอ่อ อี เอ็ม เอฟ กลับ <laughs> เขาเรียก อี เอ็ม เอฟ กลับ โอ้โห นะอ่ะอาจจะเสียหายหายได้เพราะอะไรเพราะอย่างนี้นะ ในการหมุนของมอเตอร์เนี่ย นะมันมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปในขดลวดแล้วขดลวดวางตัวอยู่ใน สนามแม่เหล็กถูกไหมเมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดที่วางตัวในสนามแม่เหล็กเกิดอะไรขึ้นครับเกิดแรงบิดมอเตอร์นะครับเออเกิดแรงแม่เหล็กนั่นแหละแรงแม่เหล็กเนี่ยเกิดขึ้นก็เกิดในลักษณะแรงคู่ควบมันก็จะบิดมอเตอร์ให้หมุน นะครับเออบิดมอเตอร์ให้หมุนทีนี้ ตอนที่มอเตอร์หมุนเนี่ย ในอีกมุมหนึ่งมันกลายเป็นว่าขดลวดที่กำลังหมุนเนี่ยมันกำลังหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กเพราะมอเตอร์มันมีขดลวด นะครับเออกลายเป็นว่าขดลวดมันมีมันกำลังหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กเมื่อขดลวดหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กผลที่เกิดขึ้นอะไรครับตามกฎฟาราเดย์มันจะเกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำเกิดขึ้น อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำตัวนี้เขาเรียกว่า อี เอ็ม เอฟ กลับ นะครับเออ อี เอ็ม เอฟ กลับ นะแล้วเจ้า อี เอ็ม เอฟ กลับตัวนี้มันจะสร้างกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นมาต้านกระแสที่ไหลเข้ามาจากแหล่งจ่ายไฟนะมันทำให้กระแสที่ ได้จากแหล่งจ่ายไฟเนี่ยมันจะน้อยลง แต่ถ้าเราไป ทำให้มอเตอร์มันฝืดเอานิ้วไปจับให้มันหมุนช้าลงเนี่ยเราซนนิดหน่อยปรากฏว่า อี เอ็ม เอฟ กลับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้น้อย นะครับเออ อี เอ็ม เอฟ กลับจะเกิดขึ้นได้น้อย แล้วก็มันจะส่งผลให้กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นไปต้านกับกระแสที่มาจากแหล่งกำเนิดมันน้อยตามไปด้วย นี้กระแสที่เข้ามาจากแหล่งกำเนิดโอ้โหมันจะก็จะเข้ามาเยอะนะเข้ามาเยอะแบบเต็มๆเลยเยอะในลักษณะที่ขดลวดอาจจะไม่คุ้นเคย กับกระแสที่เยอะขนาดนี้นะและอาจจะพังได้เออ นะครับโอ้คำอธิบายมันยาวสรุปยังไงดีคือสรุปอย่างนี้เพราะ นะครับเออ เอาเป็นว่าเพราะเพราะเพราะอะไรดีนะเพราะการหมุน ของ มอเตอร์ ใน แง่หนึ่ง คือ การ ที่ขดลวด หมุน ตัดสนามแม่เหล็ก ส่งผล ให้ฟลักซ์แม่เหล็ก เปลี่ยน เมื่อฟลักซ์เปลี่ยน นะครับ ย่อมเกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำ ตามกฎของฟาราเดย์อ้างฟาราเดย์นิดนึง เออก็จะเกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำนะครับเรียก อี เอ็ม เอฟ ตัวนี้ว่า นะหนังสือเขาเรียกว่าเรียกว่า อี เอ็ม เอฟ กลับนะ อี เอ็ม เอฟ กลับ นะครับสะท้อนกลับนะครับเออ จริงภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรมันจะมันจะดูดีกว่านี้นะแต่พอแปลออกมามันจะงงๆนะ อี เอ็ม เอฟ กลับยังไงอ่าไม่เป็นไรใช้คำว่า อี เอ็ม เอฟ กลับนี่แหละนะครับ อี เอ็ม เอฟ ย้อนกลับอะนะครับเออมันจะเกิด อี เอ็ม เอฟ กลับเกิดขึ้น นะ ส่งผลให้ เกิดกระแส ไฟฟ้า เหนี่ยวนำ ในทิศ ต้าน กับ กระแส ไฟฟ้า ที่มาจากแหล่ง จ่ายไฟ เออ โดย กระแส ไฟฟ้า ที่ทำ หน้าที่ต้าน จะลดลง นะครับเออ ถ้า มอเตอร์ ถูกทำให้ฝืด จนหมุนช้าลง เออกระแสไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ต้านจะลดลงถ้ามอเตอร์ถูกทำให้ฝืดจนหมุนช้าลง นะครับเออ ส่งผล ให้ กระแส ไฟฟ้า ที่ขดลวด ได้รับ จาก แหล่ง กำเนิด มีค่ามาก นะครับเออมีค่ามาก นะ ถ้า มากเกิน ขดลวด รับได้เออ มอเตอร์ก็อาจจะเสียหายได้ โอ้นะก็ตอบได้ประมาณนี้นะครับ เอาละก็ คำตอบคือนะครับเราก็ตอบว่าเสียหายหายได้เพราะอะไรครับเพราะเหตุผลให้เหตุผลนี้เพราะการหมุนของมอเตอร์ในแง่หนึ่งคือการที่ขดลวดหมุนตัดสนามแม่เหล็กส่งผลให้ฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนเมื่อฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนย่อมเกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำตามกฎฟาราเดย์เออ นะครับนะ เรียก อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำนี้ว่า อี เอ็ม เอฟ กลับนะครับส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในทิศต้านกับเจ้า อี เอ็ม เอฟ กลับตัวนี้นะมันทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในทิศต้านกับกระแสไฟฟ้าที่มาจากแหล่งจ่ายไฟโดยกระแสไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ต้านจะลดลงถ้ามอเตอร์ถูกทำให้ฝืดจนหมุนช้าลงส่งผลให้กระแสไฟฟ้าที่ขดลวดได้รับจากแหล่งกำเนิดมีค่ามากขึ้น ถ้ามาก ถ้ามาก เกินขดลวดนะถ้ามากเกินขดลวดรับได้มอเตอร์ก็อาจจะเสียหายได้โอเคนะก็ตอบประมาณนี้ครับ